คุณเคยรู้สึกไหม ว่าทำงานหนักมาทั้งเดือน แต่พอเงินเดือนออก มันหายไปหมดภายในสัปดาห์เดียว เงินเดือนขึ้นทุกปี แต่ไม่เคยมีเงินเหลือ หรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า ตัวเองวิ่งอยู่บนลู่วิ่ง แต่ไม่ว่าจะวิ่งเร็วแค่ไหน ก็ยังอยู่ที่เดิม ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ ผมอยากบอกว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีตัวเลขหนึ่งที่น่าตกใจมาก 99.7% ของคนไทยที่ถูกสำรวจมีหนี้ หนี้ครัวเรือนเฉลี่ยอยู่ที่ 66,378 บาทต่อครัวเรือน นี่คือตัวเลขสูงสุดในรอบ 16 ปี 46.3%ของครัวเรือนไทยมีรายได้น้อยกว่ารายจ่าย และที่น่าตกใจที่สุด 88%ของคนไทยมีเงินในบัญชีไม่ถึง 50,000 บาท ตัวเลขเหล่านี้ไม่ได้บอกว่าเราขี้เกียจ มันบอกว่ามีบางอย่างผิดปกติในระบบที่เราอยู่ ผมอยากพาคุณมาทำความรู้จักกับสิ่งหนึ่ง ที่นักจิตวิทยาเรียกมันว่า hedonic treadmill หรือลู่วิ่งแห่งความสุข เราจินตนาการภาพนี้ดูนะครับ คุณวิ่งอยู่บนลู่วิ่ง วิ่งเร็วขึ้น วิ่งหนักขึ้น แต่ไม่ว่าจะวิ่งเร็วแค่ไหน คุณก็ยังอยู่ที่เดิม นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราส่วนใหญ่ มนุษย์เรามีสิ่งที่เรียกว่า set point ของความสุข เหมือนกับเทอร์โมสแตทในบ้าน ไม่ว่าจะมีอะไรดีๆ เกิดขึ้น ความสุขของเราจะกลับมาที่จุดเดิมเสมอ คุณจำตอนที่ได้รถคันแรกไหม ตื่นเต้นมากใช่ไหม อยากขับทุกวัน อยากให้คนเห็น รู้สึกว่าชีวิตมันสมบูรณ์แบบ แต่ผ่านไป 6 เดือน มันกลายเป็นเรื่องปกติ แล้วสักวันหนึ่งคุณเดินผ่านโชว์รูมรถ เห็น BMW จอดอยู่ตรงหน้า แล้วความรู้สึกนั้นก็เริ่มขึ้นมาอีกครั้ง นักจิตวิทยาท่านหนึ่งชื่อบริกแมนทำวิจัยในปีพศ 2521 เขาไปศึกษาคนที่ถูกหวย คนที่ชนะเงินหลายล้าน คุณรู้ไหมว่าเขาค้นพบอะไร หลังจากผ่านไประยะหนึ่ง คนที่ถูกหวยไม่ได้มีความสุขมากกว่าคนทั่วไปเลย ความสุขจากการซื้อของชิ้นใหม่ มันจะหายไปภายใน 3-6 เดือน นี่คือกับดักแรกที่ทำให้เราติดอยู่ในวงจร แล้วกับดักที่ 2 มันมีชื่อว่า lifestyle inflation หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่า โรคเงินเดือนขึ้น ใช้จ่ายขึ้น คุณเคยเจออาการแบบนี้ไหม เงินเดือนขึ้น1,000 บาท คุณบอกตัวเองว่า ฉันสมควรได้รับ ฉันทำงานหนักมาทั้งปี ควรจะได้รางวัลบ้าง แล้วคุณก็เริ่มเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ อัปเกรดรถเป็นรุ่นใหม่ ย้ายไปอยู่คอนโดที่หรูขึ้น ทานข้าวนอกบ้านบ่อยขึ้น สั่ง Grab Food แทนที่จะทำกินเอง สุดท้าย เงินเดือนขึ้นแล้ว แต่เงินเก็บไม่เคยมากกว่าเดิมเลย มีสถิติจากอเมริกาที่น่าตกใจมาก 62% ของคนอเมริกัน ใช้ชีวิตแบบเงินเดือนออกวันไหน ใช้หมดวันนั้น Paycheck to paycheck อย่างที่เขาเรียกกัน แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ 45%ของคนที่มีรายได้มากกว่า 3.5 ล้านบาทต่อปี คนที่เราคิดว่ารวยแล้ว พวกเขาก็ยังใช้ชีวิตแบบนี้เหมือนกัน ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าเราหาเงินได้น้อย ปัญหาอยู่ที่ว่า
รายจ่ายของเราวิ่งตามรายได้ไปตลอด
คุณสังเกตตัวเองดูนะครับ มีหนี้บัตรเครดิตที่ไม่เคยหมดไหม เงินออมไม่โตแม้รายได้เพิ่มขึ้นไหม หรือรู้สึกว่าต้อง keep up กับเพื่อนรอบข้างไหม ถ้าใช่ แสดงว่าคุณกำลังติดอยู่ใน lifestyle inflation แล้วกับดักที่ 3 ก็เข้ามา มันคือกับดักที่อันตรายที่สุดในยุคนี้ comparison trap หรือกับดักการเปรียบเทียบ นักจิตวิทยาชื่อ Leon Festinger บอกว่า มนุษย์เรามีความต้องการพื้นฐานที่จะวัดค่าตัวเอง โดยการเปรียบเทียบกับคนอื่น เขาเรียกมันว่า social comparison theory แต่ในยุคก่อนเราเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้าน กับคนที่เราเจอในชีวิตจริง แต่ตอนนี้ในยุคโซเชียลมีเดียเรากำลังเปรียบเทียบกับ highlight reel ของคนทั้งโลก กับช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคนอื่น ที่พวกเขาคัดมาโพสต์ ลองจินตนาการดูนะครับ คุณเพิ่งซื้อรถ Mercedes C-Class มาได้ ดีใจมาก ภูมิใจมาก โพสต์โชว์เพื่อนๆ แต่พอเปิด Instagram เพื่อนคนหนึ่งเพิ่งโพสต์รูปกับ S-Class ใหม่เอี่ยม อีกคนนึงเพิ่งไปเที่ยวมาลดีฟส์ อีกคนหนึ่งเพิ่งซื้อบ้านหลังใหม่ริมทะเล ทันใดนั้น รถที่คุณภูมิใจเมื่อกี้ มันกลายเป็นเรื่องธรรมดา ความสุขที่มีมันเริ่มจางหายไป งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหิดลในปีพศ 2567 พบว่า1ใน 3 ของคนไทย ซื้อสินค้าหรูเพื่อภาพลักษณ์ เพื่อการยอมรับทางสังคม ไม่ใช่เพราะตัวเองต้องการจริง ๆ เรากำลังใช้เงินที่หามาด้วยความยากลำบาก เพื่อซื้อของที่เราไม่ต้องการ เพื่อสร้างความประทับใจให้กับคนที่เราไม่สนใจ 3 กับดักนี้ Hedonic Treadmill Lifestyle Inflation และ Comparison Trap มันทำงานร่วมกันอย่างลงตัวทำให้เราติดอยู่ในวงจรที่ไม่มีวันจบ คุณทำงานหนักขึ้น เงินเดือนเพิ่มขึ้น แต่ความสุขไม่เพิ่มขึ้น เพราะคุณปรับตัวกับมันไปแล้ว แล้วคุณก็เริ่มมองหาสิ่งถัดไป สิ่งที่ใหญ่กว่า ดีกว่า แพงกว่า แล้วก็วนไปเรื่อยๆ แต่กับดักความคิดพวกนี้ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องเท่านั้น มีบางอย่างในระบบเศรษฐกิจที่ออกแบบมาให้คนธรรมดาอย่างเราติดอยู่ในวงจรนี้ และในบทถัดไป เราจะพูดถึงสิ่งที่ไม่มีใครอยากบอกคุณเกี่ยวกับระบบที่คุณอยู่ และทำไมมันถึงยากมากที่จะหลุดออกไป
มีคำพูดหนึ่งที่ผมได้ยินมาตั้งแต่เด็ก
ทำงานหนักแล้วจะรวย ถ้าคุณขยัน ถ้าคุณอดทน สักวันหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จ แต่สถิติบอกเรื่องที่ต่างออกไป เรื่องที่ไม่มีใครอยากพูด 1% บนสุดของโลก พวกเขาถือครองความมั่งคั่ง 47.5% ของโลกทั้งใบ นั่นมากกว่า 95% ล่างสุดรวมกันทั้งหมด ขณะที่ครึ่งหนึ่งของมนุษยชาติ 50% ล่างสุด ถือครองความมั่งคั่งแค่ 1%แล้วในประเทศไทยล่ะ 10%รวยสุด ถือครองความมั่งคั่ง 76%ของประเทศ ขณะที่ 50%ล่างสุด ได้รับส่วนแบ่งรายได้แค่ 13%ค่าจีนีของไทยอยู่ที่ 0.433 สูงที่สุดในเอเชียตะวันออก ตัวเลขเหล่านี้บอกอะไรเรา
มันบอกว่า
ทำงานหนักอย่างเดียวไม่พอ มันมีบางอย่างในระบบที่เราต้องเข้าใจ นี่คือสิ่งที่ระบบการศึกษาไม่เคยสอนเรา ความแตกต่างระหว่าง income กับ wealth income คือเงินที่ไหลเข้ามา เงินเดือนที่คุณได้ทุกเดือน แต่ wealth คือเงินที่อยู่กับเรา คือสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ให้เราโดยที่เราไม่ต้องทำงาน คนส่วนใหญ่โฟกัสที่ income ทำงานหนักเพื่อเพิ่มเงินเดือน ต่อรองขึ้นเงินเดือนทุกปี แต่คนรวย พวกเขาโฟกัสที่ wealth พวกเขาสร้างสินทรัพย์ที่ทำงานให้พวกเขาตลอดเวลา ให้ผมยกตัวอย่างจากข้อมูลของ Federal Reserve นะครับ คนรายได้ปานกลางหารายได้ 80-90%จากเงินเดือน จากการแลกเวลากับเงิน แต่มหาเศรษฐี พวกเขาได้เงินเดือนแค่ 15%ส่วนอีก 50%มาจาก capital gains มาจากการที่สินทรัพย์ของพวกเขาเพิ่มมูลค่า อีก 15-20%มาจากเงินปันผลและดอกเบี้ย คน 90%ล่างสุด หารายได้ 80-90%จากแรงงาน แต่คน 0.1%บนสุด หารายได้ 83%จากสินทรัพย์ นั่นคือความแตกต่างที่ทำให้คนรวยรวยขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่คนทำงานหนักยังอยู่ที่เดิม แล้วมีอีกสิ่งหนึ่งที่กำลังขโมยความมั่งคั่งของคุณทุกวัน โดยที่คุณไม่รู้ตัว ชื่อของมันคือเงินเฟ้อ ลองจินตนาการว่าคุณมีเงิน1 ล้านบาท คุณเก็บมันไว้ในบัญชีออมทรัพย์ คุณคิดว่าคุณปลอดภัย แต่ถ้าเงินเฟ้อ 3%ต่อปี ใน 10 ปีเงิน 1 ล้านบาทของคุณจะมีอำนาจซื้อเท่ากับ 744,000 บาท หายไป 26%ใน 20 ปี มันจะเหลือแค่ 554,000 บาท หายไป 45%และใน 24 ปี เงิน 1 ล้านบาทของคุณจะซื้อของได้เท่ากับ 500,000 บาท หายไปครึ่งหนึ่ง นี่คือสาเหตุที่เก็บเงินอย่างเดียวไม่พอ คุณต้องให้เงินทำงาน คุณต้องลงทุน ข้อมูลจาก Pew Research บอกว่า ค่าจ้างจริงในอเมริกาวันนี้ มีอำนาจซื้อเท่ากับเมื่อ 40 ปีก่อน
หมายความว่าคนทำงานวันนี้ไม่ได้ดีกว่าพ่อแม่พวกเขาเมื่อ 40 ปีก่อนในไทย
รายได้ครัวเรือนเฉลี่ยอยู่ที่ 29,030 บาทต่อเดือน แต่ค่าครองชีพคนเดียวในกรุงเทพอยู่ที่ 24,119 บาทต่อเดือน และนี่ยังไม่รวมค่าเช่าบ้านด้วยนะครับ มันเหลือเงินเก็บเท่าไหร่ มันเหลือไปลงทุนเท่าไหร่ แล้วนี่ยังไม่จบ ระบบยังมีอีกหนึ่งกลไกที่ออกแบบมาให้คุณติดอยู่ วัฒนธรรมหนี้ สังเกตไหมครับว่า ผ่อน 0%อยู่ทุกที่ Buy now pay later กดปุ๊บได้ปั๊บ สินเชื่อส่วนบุคคลโฆษณาเหมือนกับมันเป็นของขวัญ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ มันคือระบบที่ถูกออกแบบมาอย่างดี หนี้ครัวเรือนไทยต่อ GDP อยู่ที่ 88-90% สูงที่สุดในอาเซียน ถ้ารวมหนี้นอกระบบด้วยมันถึง 104%มูลค่าหนี้รวมของคนไทยอยู่ที่ 16.42 ล้านล้านบาท
นี่คือตัวเลขที่ว่า
ล้านล้านครับ 69%ของบัญชีหนี้เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลและบัตรเครดิต อัตราดอกเบี้ยสินเชื่อส่วนบุคคลสูงสุดถึง 25%ต่อปี บัตรเครดิต 16-18%ต่อปี ให้ผมถามคุณนะครับ เมื่อคุณผ่อนซื้อของด้วยดอกเบี้ย 18%มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่า คุณต้องทำงานเพิ่มอีก 18%เพื่อจ่ายค่าความที่รอไม่ได้ คุณไม่ได้แค่ซื้อของ คุณกำลังซื้อมันด้วยเวลาในอนาคตของคุณ คุณกำลังจำนำชีวิตคุณให้กับธนาคาร
โรเบิร์ต คิโยซากิ ผู้เขียนหนังสือ Rich Dad Poor Dad
เขาอธิบายวงจรนี้ไว้อย่างชัดเจน เขาเรียกมันว่า rat race วงจรมันเป็นแบบนี้ ขั้นแรกคุณรับเงินเดือน ถูกหักภาษีไปก่อน สิ่งที่เหลือ คุณนำไปจ่ายค่าบ้านที่ผ่อน รถที่ผ่อน บัตรเครดิตที่ค้างชำระ พอรายได้เพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มตาม
บ้านหลังใหญ่ขึ้น รถแพงขึ้น หนี้มากขึ้น ไม่เคยมีเงินเหลือ
เลยต้องทำงานต่อไป วนซ้ำ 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 คนส่วนใหญ่วิ่งอยู่ในวงจรนี้ตลอดชีวิต โดยไม่รู้ว่ามีทางออก โดยไม่รู้ว่ากฎของเกมมันเปลี่ยนไปแล้ว พวกเขาเล่นเกมด้วยกฎเก่า ทำงานหนัก ประหยัด เก็บเงิน แต่ในขณะที่พวกเขาเล่นเกมนั้น คนอีกกลุ่มหนึ่งกำลังเล่นเกมที่ต่างออกไป พวกเขาไม่ทำงานเพื่อเงิน พวกเขาให้เงินทำงานแทน ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกหนักใจ ผมเข้าใจ ผมเคยอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน แต่ผมมีข่าวดี ข่าวดีมากๆ มีสิ่งหนึ่งที่ทรงพลังมากที่คนรวยรู้ แต่คนส่วนใหญ่ไม่เคยถูกสอน และมันสามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ ในบทถัดไป ผมจะพาคุณไปรู้จักกับความลับนี้ ความลับที่สามารถทำให้ภารโรงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง กลายเป็นเศรษฐีหลายร้อยล้าน
ผมอยากเล่าเรื่องของชายคนหนึ่งให้ฟัง
ชื่อของเขาคือโรนัลด์ รีด โรนัลด์เป็นพนักงานปั๊มน้ำมันและภารโรง ในรัฐเวอร์มอนต์ประเทศสหรัฐอเมริกา ตลอดชีวิตเขาใส่เสื้อผ้าเก่าๆ พอกระดุมหลุดก็ใช้เข็มกลัดตรึงไว้ แทนที่จะซื้อเสื้อใหม่ เขาขับรถโตโยต้ายาริสมือสอง อาศัยอยู่ในบ้านไม้เล็กๆ ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร
จนกระทั่งเขาเสียชีวิตในปีคศ 2014 ตอนอายุ 92 ปี และทุกคนก็ตกใจ
เพราะโรนัลด์ทิ้งมรดกไว้ 8 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 280 ล้านบาท คนส่วนใหญ่ถามว่าเป็นไปได้ยังไง ภารโรงที่ได้เงินเดือนน้อยนิด จะมีเงินได้มากขนาดนี้ คำตอบอยู่ที่สิ่งที่แอลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยเรียกว่า สิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลก Compound Interest หรือดอกเบี้ยทบต้น โรนัลด์ รีดไม่ได้รวยจากเงินเดือน เขารวยจากการให้เงินทำงานแทนเขา เขาได้เงินสัปดาห์ละ 50 ดอลลาร์ แต่เขาเอา 40 ดอลลาร์ไปลงทุนซื้อหุ้น ทำแบบนี้ซ้ำๆตลอด 70 กว่าปี ให้ผมอธิบายพลังของ Compound Interest ด้วยสูตรง่ายๆนะครับ ชื่อว่า Rule of 72 Rule of 72 บอกว่า เอา 72 หารด้วยอัตราผลตอบแทน เท่ากับจำนวนปีที่เงินคุณจะเพิ่มเป็น 2 เท่า ถ้าคุณลงทุนได้ผลตอบแทน 3%ต่อปี เงินคุณจะเป็น 2 เท่าใน 24 ปี ถ้าได้ 6%เงินคุณจะเป็น 2 เท่าใน 12 ปี ถ้าได้ 8% 9 ปี ถ้าได้ 10%แค่ 7.2 ปี ให้ผมยกตัวอย่างที่ชัดเจนกว่านี้นะครับ สมมุติว่าคุณออมเงินได้ 5,000 บาทต่อเดือน ถ้าคุณเริ่มตอนอายุ 25 ลงทุนต่อเนื่อง 35 ปี จนถึงอายุ 60 ด้วยผลตอบแทนเฉลี่ย 7%ต่อปี คุณจะมีเงินประมาณ 10.4 ล้านบาท เงินต้นที่คุณลงไปตลอดชีวิตเพียง 2.1 ล้าน แต่กำไรจากดอกเบี้ยทบต้นคือ 8.3 ล้าน แต่ถ้าคุณรอ ถ้าคุณบอกว่ายังไม่พร้อม รอสัก 10 ปีก่อน ถ้าคุณเริ่มตอนอายุ 35 ออมเงินเท่าเดิม 5,000 บาทต่อเดือน ลงทุน 25 ปี คุณจะมีเงินแค่ 4.5 ล้าน เงินต้น 1.5 ล้าน กำไร 3 ล้าน และถ้าคุณรออีก เริ่มตอน 45 ลงทุน 15 ปี คุณจะมีเงินแค่ 1.6 ล้าน เงินต้น 0.9 ล้าน กำไร 0.7 ล้าน สังเกตไหมครับ เริ่มอายุ 25 กับ 35 ต่างกันแค่ 10 ปี แต่เงินตอนเกษียณต่างกันเกือบ 6 ล้านบาท นั่นคือต้นทุนของการรอ นั่นคือราคาของคำว่ายังไม่พร้อม ตอนนี้ให้ผมพูดถึงอีกหนึ่งความแตกต่างที่สำคัญมาก
ที่โรเบิร์ต คิโยซากิสอนไว้ในหนังสือ Rich Dad Poor Dad เขาบอกว่ากฎข้อที่ 1 ของการรวย คือต้องรู้ความแตกต่างระหว่าง asset กับ liability asset คือสินทรัพย์ คือสิ่งที่ใส่เงินเข้ากระเป๋าคุณ liability คือหนี้สิน คือสิ่งที่เอาเงินออกจากกระเป๋าคุณ ฟังดูง่ายใช่ไหม แต่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด อสังหาริมทรัพย์ให้เช่า นั่นคือ asset เพราะมันสร้างรายได้ให้คุณทุกเดือน หุ้นที่จ่ายเงินปันผล asset เพราะมันใส่เงินเข้ากระเป๋าคุณ กองทุนรวมที่เติบโต asset ธุรกิจที่สร้างรายได้ asset แต่บ้านที่คุณอยู่ ถ้ามันมีค่าผ่อน ค่าภาษี ค่าซ่อมแซม นั่นไม่ใช่ asset แต่เป็น liability รถยนต์ มันมีค่าเสื่อม มีค่าประกัน ค่าน้ำมัน liability สินค้าฟุ่มเฟือย liability หนี้บัตรเครดิต liability คิโยซากิมีคำพูดที่ขัดใจคนจำนวนมาก เขาบอกว่าบ้านที่คุณอยู่ไม่ใช่ asset แต่เป็น liability หลายคนโกรธ หลายคนว่าเขาผิด แต่ถ้าคุณคิดตามนิยาม บ้านที่คุณอยู่มันเอาเงินออกจากกระเป๋าคุณทุกเดือน ค่าผ่อน ค่าน้ำ ค่าไฟ ภาษี ค่าซ่อมแซม มันไม่ได้ใส่เงินเข้ามา มันจึงเป็น liability ปัญหาคือ คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตทั้งชีวิตสะสม liability โดยคิดว่ามันคือ asset พวกเขาซื้อบ้านใหญ่ขึ้น รถดีขึ้น ของแพงขึ้น แล้วก็สงสัยว่าทำไมไม่มีเงินเหลือ ขณะที่คนรวย พวกเขาสะสม asset สะสมสิ่งที่สร้างรายได้ แล้วใช้รายได้จาก asset ซื้อ liability ตอนนี้ให้ผมพูดถึงความแตกต่างอีกอันหนึ่งระหว่าง active income กับ passive income active income คือเงินที่คุณได้จากการแลกเวลา เงินเดือน ค่าจ้าง โบนัส คุณต้องทำงานถึงจะได้เงิน passive income คือเงินที่คุณได้แม้ไม่ได้ทำงาน เงินปันผล ค่าเช่า ดอกเบี้ย เงินมันไหลเข้ามาเองโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไร คนทำงาน 90% หารายได้จาก active income เกือบทั้งหมด แต่คนรวย 0.1% บนสุด พวกเขาหารายได้ 83% จาก passive income โรนัลด์ รีดไม่ได้รวยจากเงินเดือนภารโรง เขารวยจากเงินปันผลหุ้นที่ทำงานให้เขา 24 ชั่วโมงต่อวัน
7 วันต่อสัปดาห์
แม้แต่ตอนเขานอนหลับ เงินของเขาก็ยังทำงานอยู่ นั่นคือความแตกต่าง และอีกหนึ่งแนวคิดที่สำคัญมาก ที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่า opportunity cost หรือต้นทุนค่าเสียโอกาส ทุกครั้งที่เราเลือกทำสิ่งหนึ่ง เราสูญเสียโอกาสในการทำอีกสิ่งหนึ่ง ให้ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ กาแฟแก้วหนึ่งราคา 100 บาท คุณซื้อทุกวัน 100 บาทคูณ 365 วัน เท่ากับ 36,500 บาทต่อปี แต่ถ้าคุณเอาเงินนั้นไปลงทุนแทน ผลตอบแทน 7%ต่อปี ทำต่อเนื่อง 30 ปี คุณจะมีเงินประมาณ 3.7 ล้านบาท กาแฟแก้วละ 100 บาท มันไม่ได้มีราคาแค่ 100 บาท มันมีราคาเท่ากับโอกาสที่หายไป ผมไม่ได้บอกว่าห้ามดื่มกาแฟนะครับ ผมดื่มเหมือนกัน แต่ให้รู้ว่าทุกการตัดสินใจมีราคา ทุกครั้งที่คุณซื้อของ ถามตัวเองว่าสิ่งนี้คุ้มค่ากับโอกาสที่สูญเสียไปไหม ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าอะไรทำให้คนติดอยู่ในวงจร คุณรู้แล้วว่าคนรวยรู้อะไรที่แตกต่าง พวกเขารู้เรื่อง compound interest พวกเขาเข้าใจความแตกต่างระหว่าง asset กับ liability พวกเขาสร้าง passive income และพวกเขาคิดถึง opportunity cost คำถามคือ แล้วเราจะออกจากวงจรนี้ได้อย่างไร เราจะเริ่มต้นได้อย่างไร ในบทสุดท้าย ผมจะแชร์ขั้นตอนที่ทำได้จริง ที่ไม่ต้องมีเงินเก็บเป็นล้าน ไม่ต้องเป็นอัจฉริยะ แค่มีวินัย และเริ่มวันนี้
ก่อนที่ผมจะพูดถึงวิธีการ ผมอยากพูดถึงสิ่งที่สำคัญกว่า นั่นคือการเปลี่ยนความคิด เพราะถ้าความคิดไม่เปลี่ยน วิธีการดีแค่ไหนก็ไม่ช่วย คุณจะกลับไปทำแบบเดิม ผมจะบอกการเปลี่ยนความคิด 3 อย่างที่สำคัญที่สุด อันแรก จากไม่มีเงินเหลือออม เป็นออมก่อนใช้ทีหลัง หลายคนบอกว่า รอเงินเหลือค่อยเก็บ พอหมดเดือนถ้ามีเหลือค่อยโอนไปเก็บ แต่คุณรู้ไหม ถ้ารอมันไม่มีวันเหลือ จำโรนัลด์ รีดที่เราพูดถึงไหม เขาได้เงินสัปดาห์ละ 50 ดอลลาร์ เขาเอา 40 ดอลลาร์ไปลงทุนตั้งแต่ได้เงิน ไม่ใช่รอให้เหลือ แต่เอาไปเก็บก่อน แล้วใช้ที่เหลือ นั่นคือความแตกต่าง อันที่สอง จากลงทุนคือการพนัน เป็นไม่ลงทุนคือเสียโอกาส คนส่วนใหญ่กลัวลงทุน กลัวขาดทุน เลยเก็บเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์ แต่ให้ผมบอกความจริงนะครับ เงินฝากดอกเบี้ย 0.5%ต่อปี แต่เงินเฟ้อ 2-3%ต่อปี นั่นหมายความว่า เงินในบัญชีคุณกำลังหายไปทุกปี โดยที่คุณไม่รู้ตัว การไม่ลงทุนไม่ใช่การปลอดภัย มันคือการรับประกันว่าจะจนลงแน่นอน อันที่ 3 จากทำงานเพื่อเงิน เป็นให้เงินทำงานแทน คนส่วนใหญ่คิดว่า ถ้าอยากได้เงินมากขึ้น ต้องทำงานหนักขึ้น ต้องทำงานนานขึ้น แต่คนรวยคิดต่างออกไป พวกเขาถามว่าเงินก้อนนี้จะทำงานให้ฉันได้ไหม ทุกครั้งที่คุณได้เงินมา ถามตัวเองว่า ฉันจะใช้มันซื้อ liability ที่เอาเงินออกจากกระเป๋า หรือจะใช้มันซื้อ asset ที่ใส่เงินเข้ากระเป๋า นั่นคือความคิดที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง ตอนนี้เรามาดูขั้นตอนจริงกันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 Pay yourself first หรือจ่ายให้ตัวเองก่อน ทันทีที่ได้เงินเดือน ก่อนจะจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอะไรทั้งหมด โอนเงินออมไปก่อน ไม่ใช่เก็บเงินที่เหลือจากการใช้ แต่ใช้เงินที่เหลือจากการเก็บ เริ่มที่ 10-20%ของรายได้ ถ้ายังไม่ไหว เริ่มที่ 5%ก่อน สำคัญคือเริ่ม ตั้งระบบโอนอัตโนมัติ วันเงินเดือนออก โอนเงินไปเก็บเลย ไม่ต้องคิดไม่ต้องตัดสินใจ มันเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ แล้วคุณใช้เงินที่เหลือจ่ายค่าใช้จ่ายและความต้องการ ขั้นตอนที่ 2 สร้างเงินสำรองฉุกเฉินก่อนจะลงทุน คุณต้องมีเกราะป้องกันก่อน เงินสำรองฉุกเฉิน 3-6 เดือนของค่าใช้จ่าย ตัวอย่างนะครับ ถ้าค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่ง20,000 บาท เป้าหมายคือ 60,000 ถึง 120,000 บาท เก็บในบัญชีออมทรัพย์ที่ถอนง่าย ไม่ใช่ลงทุนในหุ้น ไม่ใช่ผูกไว้ในกองทุน ต้องเป็นเงินที่พร้อมใช้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน หลายคนถามว่า ผมไม่มีเงินขนาดนั้นจะทำยังไง เริ่มจาก1,000 บาทก่อนก็ได้ครับสำคัญคือเริ่ม1,000 บาทดีกว่า0บาท 5,000 บาทดีกว่า1,000 บาท ค่อยๆสะสม ค่อยๆเพิ่ม ขั้นตอนที่ 3 ปลดหนี้ดอกเบี้ยสูง ถ้าคุณมีหนี้บัตรเครดิตดอกเบี้ย 18%ต่อปี นั่นคือสิ่งแรกที่ต้องจัดการ เพราะไม่มีการลงทุนไหนในโลกที่ให้ผลตอบแทน 18%อย่างสม่ำเสมอ มี 2 วิธีนะครับ วิธีแรกเรียกว่า debt snowball จ่ายหนี้ก้อนเล็กสุดก่อน เมื่อจ่ายหมดแล้วเอาเงินนั้นไปจ่ายก้อนถัดไป วิธีนี้ดีตรงที่สร้างกำลังใจ เห็นความคืบหน้าเร็ว วิธีที่ 2 เรียกว่า debt avalanche จ่ายหนี้ดอกเบี้ยสูงสุดก่อน วิธีนี้ดีตรงที่ประหยัดดอกเบี้ยได้มากที่สุด เลือกวิธีไหนก็ได้ที่เหมาะกับคุณ สำคัญคือทำให้หนี้หมด ขั้นตอนที่ 4 เริ่มลงทุนด้วย DCA DCA หรือ Dollar Cost Averaging คือการลงทุนเงินจำนวนเท่าๆกันทุกเดือน ไม่ต้องจับจังหวะตลาด ไม่ต้องเดาว่าตลาดจะขึ้นหรือลง ไม่ต้องเครียด เดือนละ 5,000 ก็ได้ 3,000 ก็ได้ 1,000 ก็ได้ เริ่มต้นได้ด้วยเงินหลักพัน เครื่องมือที่ควรรู้มี 3 อย่าง 1. กองทุนดัชนี Index Fund ค่าธรรมเนียมต่ำ กระจายความเสี่ยงอัตโนมัติ ไม่ต้องเลือกหุ้นเอง 2. SSF และ RMF ลดหย่อนภาษีได้พร้อมกับสร้างความมั่งคั่งระยะยาว 3. กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ถ้าบริษัทคุณมีสมัครทันที นายจ้างสมทบให้ เท่ากับได้เงินฟรี ตอนนี้ให้ผมบอกเป้าหมายที่คุณควรรู้ มันเรียกว่า FI number หรือเลขอิสรภาพทางการเงิน FIRE Movement Financial Independence Retire Early พวกเขามีสูตรง่ายๆในการคำนวณ FI number เท่ากับค่าใช้จ่ายต่อปีคูณ 25 ถ้าคุณใช้จ่ายเดือนละ 30,000 บาท FI number ของคุณคือ 9 ล้านบาท ถ้าใช้เดือนละ 50,000 FI number คือ 15 ล้าน ถ้าใช้เดือนละ 80,000 FI number คือ 24 ล้าน หลายคนฟังแล้วคงคิดว่าเยอะมากไม่มีทางเก็บได้ขนาดนั้น แต่ให้ผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าคุณเริ่มวันนี้ ออมเดือนละ 5,000 บาท ด้วยผลตอบแทนเฉลี่ย 7%ต่อปีใน 35 ปี คุณจะมีเงิน 10 ล้านบาท นั่นคือพลังของเวลาและพลังของ compound interest ผมไม่ได้บอกว่าคุณจะรวย 280 ล้านเหมือนโรนัลด์ รีดนะครับ แต่ถ้าคุณเริ่มวันนี้ เก็บ 20%ของรายได้ ลงทุนใน Index Fund ทุกเดือน ไม่หยุดแม้ตลาดผันผวน 20-30 ปีข้างหน้า คุณจะมีอิสรภาพทางการเงินที่ 95%ของคนไทยไม่มี คุณจะมีทางเลือก ทางเลือกที่จะทำงานเพราะอยากทำไม่ใช่เพราะจำเป็น ทางเลือกที่จะใช้เวลากับครอบครัว ทางเลือกที่จะไล่ตามความฝัน มันไม่ใช่เรื่องของโชค มันไม่ใช่เรื่องของการเกิดมาในครอบครัวรวย มันไม่ใช่เรื่องของเงินเดือนสูง โรนัลด์ รีดเป็นภารโรงที่ได้เงินน้อยนิด มันไม่ใช่เรื่องของความฉลาด โรนัลด์ไม่ได้จบ MBA ไม่ได้เป็นนักวิเคราะห์ มันคือเรื่องของทางเลือก ทางเลือกที่จะออมก่อน ทางเลือกที่จะลงทุน ทางเลือกที่จะอดทน ทางเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ และทางเลือกนั้น คุณเลือกได้ตั้งแต่วันนี้